ต่อจาก แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ชาร์จมาอย่างเต็มแล้วล่ะครับ 12 โวลต์ ชาร์จมาเนาะครับหม้อ50 แอมป์ครับคุณกุ๊ก หม้อ50 แอมป์ 50 แอมป์ 12 โวลต์เนาะครับ ต่อมาก็สิได้ ประมาณจัก1 ชั่วโมงนี่แหละครับ น่าจะแบตอ่อนเนาะครับประมาณจัก1 ชั่วโมงนี่ ก็พอได้อยู่ครับ50 แอมป์ ต่อจาก แบตเตอรี่นี่ครับ หม้อหนึ่งครับผม แจ่มเลยครับ <laughs> นี่นะครับ ซื้อมากับพ่อว่าได้ ลดแห้งเฮ้าเนาะครับ ลดแห้งเฮ้าบัดนี้รดน้ำ มะพร้าวน้ำหอมก่อนครับ นี่ครับมะพร้าวน้ำหอม ทั้งกล้วยน้ำครับ ด้านนี้ก็จะเป็น มีทั้งกล้วยมีทั้งมะพร้าวน้ำหอมครับ ด้านนี้เนาะครับ มะพร้าวน้ำหอมเอามาไว้ เพื่อว่าจะกินด้วยเนาะครับเราปลูกไว้ 4-5 ต้นครับ มะพร้าวน้ำหอมนี่ อันนี้มาปลูกไว้ จัก4-5 ต้นนี่แหละครับ รดน้ำมะพร้าวจักหน่อยก่อนครับ แต่สามารถรดน้ำข่าตะไคร้นะครับ ข่าของเรา ดินแห้งแล้วเนาะครับ ต้นข่า มะพร้าวน้ำหอมต้นกล้วยเป็นกันนะครับ เผื่อรอด <laughs> เผื่อรอดหน้าแล้ง แต่ว่าจังใดก็รอดอยู่แล้วครับ ทนร้อน ทนร้อนทนแล้งครับข่านี่ เริ่มงามแล้วครับ พอฮอดปีหน้านี่งามคักกว่าเก่าอีกครับนี่ รดน้ำต้นกล้วยจักหน่อยหนึ่งก่อนครับ สายบิดสายบิด สายบิดนะครับ วางหันน้ำออกน้อย น้ำออกน้อยก็มีสายบิดนะครับผม น้ำออกน้อย รดน้ำ ข่าตะไคร้ครับ